82ก็เป็นก็มีบัตร
ฮะ
82
ที่มื้อคืนนี่ติ
ที่เมื่อคืนนี่มันมี82กับ 92มีแค่นี้
ผู้ มานั่งขึ้น
นั่งเมื่อคืนนี่
นี่ 8292
มาเลยไหลมาเลย
เลขไหลมาเลย
จึกจึกยุดจึกเลย92 82เท่านั้นเอง
โอ้ไหลเรื่อยๆๆมา
ไหลลงมาไหลลงมาลงมาจอดอยู่หน้า คล้ายๆเราเบรกรถเนี่ยนะ
ครับผม8292โอ้สวัสดี FC ทุกคนครับผม เอายินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานมหาเฮงครับเนาะ ก็ มาติดตามรับชมรับฟัง บรรยากาศครับผมเนาะอยู่ที่วังจอกหลอกเช้านี้ วันที่1 เมษายน เนาะวันที่รอควายพี่น้อง
วริดาบานาเมตังสเมตาภทาน ตา อวิกิตาจิตาปริตังพนาอันตุ สักเคกาเมจรูเปคิริสิกรตเต จันดริเควิมาเน ทีเปราเทจักาเมตรุบนาคหาเนเกหาบาทุมิเคเต ภูมาจยันตุเทวาทระทรวิสเมยากาคันธปนาคา ติทันตาสันติเกดังมุนิ พระบจนังสาธโบเมสุนันตุ ธรรมัสสบนการโรอาจามปทันตา ธรรมัสสบนการโรอาจามปทันตาธรรมัสสบนการโรอาจามปทันตา อาราธนานิมนต์เจ้าข้านิมนต์นิมนต์พระพุทโธพระธัมโมพระสังโฆ พุทโธพุทโธพุทโธสัมมาระหังพุทโธนะโมพุทธายะสุขโตอะระหังพระพุทโธนะโมพุทธายะ สุขายันตังสัตตังเบกังคะเรเอกาชัยโอกาเทติสาหิทัตตาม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  าอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะมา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 พุทโธพุทโธพุทโธนิมนต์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  นิมนต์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 พระสัมมาระหังนะโมพุทธายะสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะนิมนต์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 พุทโธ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  พุทโธ พุทโธ
มนต์เด้อปู โอ้ โอ้ โอ้ปูสิมาแห้งแท้ อืม โอ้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  โอ้ยไงหลังนะปู โอ้ อามนเด้อปู ลูกหลานเพิ่นล่อทั้งประเทศ ลูกหลานมารบกวนปูแล้วเด้อมื้อนี้ วันที่1แล้วปู 92แม่นล่ะเป็นว่าปูบาทนี่ โอ้ใส่โยเลย โค้งสุดท้ายแล้วนี่ปู 92
2
ทั้งบนทั้งล่างเลย
บนล่าง92บนล่าง โอ้92ทั้งบนทั้งล่างบ่ปู โอ้ โอ้ลูกหลานเพิ่นรอทั้งประเทศเพิ่นรอควายอยู่มื้อนี้ ให้โชคให้หมันเพิ่นเด้อปู่เด้อ
4 9 2 9 2
492
9 2เทิงต่ำ
ได้ยินบ่พี่น้องปู่ว่า 492
โอ้น้ำนะจ้ะน้ำร้อนจ้ะน้ำอุ่นนะปูอุ่น
492 92เทิงต่ำ
เทิงต่ำ
<coughs> โอ้92เทิงต่ำพร้อม โอ้ เพิ่นสิให้ออกตัวนี้ติปู่
4 9 2
ครับ
9 2ถึงล่าง ถึงถึง ถึงต่ำ
อืม
อยากบ่ละสู้เอ้ย
โอ้ บ่ยากแล้วปู่ให้เป็นตัวปานนี้เนาะบ่ได้แปลยากแล้ว บ่ได้แปลยากเด้นี่ คันให้เป็นตัวปานนี้
ไปเฮ็ดหยังล่ะตะลอนตะลอนน่ะ
โอ้
ลำบากจนกูได้นำไปเบิ่งคือเก่า
โอ้ปู่นำไปอยู่ติปู่
โอ้ยไปหมดอะ
โอ้
โอ้
โอ้ย
ไปหมด
เพิ่นอยากมีโชคมีหมานเพิ่นว่ามาม่นปูไปขอเอาน้ำพุ่มอื่นแนวว่าซั่นเด้
ปู่บอกว่าปู่มาไว้ให้ตรงนี้แล้วจะไปเฮ็ดหยังอีก้
โอ เพิ่นบ่เกียบใจว่าซั่น เพิ่นทุกข์หลายแล้วปู่เอ้ยเพิ่น
อุ้ย
เดือดร้อนเพิ่นว่า
แม่นแล้วทุกข์แล้ว
โอ้ ตัวอยู่นี่ปู่ก็ถ้าว่าตัวนี้ปู่ก็ให้ไว้แตะโดนแล้วตัวนี้
บอกแล้ว ปู่บอกว่าเอามาไว้แล้วมาแล้วปู่ก็ยังไป
อื ม
ตะเร็วตะโอ้
<laughs> หวานก็หวานมาปู่
ปู่ก็ได้นำไปอีกไปก็ไปจะเบิ่งดิ
โอ้
ไปเมืองเก่าดีนะบัด
หือ
ปู่ไปนำอยู่เมืองเก่าดีดีกว่าหมู่มัด
โอ้เมืองเก่า
ไปรถสูไปรถเนอะไปกลางคืนเนอะ
โอ้คัดไปขอเพิ่นที่ปู่
ไปโหดี เพราะไอ้หนุ่มมันอยู่นี่มันเคยไปอยู่เขาหามมันไป
โอ้
แห่ขึ้นถึงอากาศนู่น ลงนี่ว่างั้น
อืม
มันเล่าให้ฟังบ่
ได้ยินว่าอยู่ปู่
เราลงนั่นแล้ว
เนี่ยลูกหลานก็บ่เคยไปเที่ย
เมื่อก่อนบ้านเมืองตรงนั้นบ่มีเนาะบ่มีผู้อยู่เนาะ
โอ้
มีแต่ป่าผู้ไปก็ไปเล่นน้ำอาบน้ำหนองบนนั่นน่ะ
อืม เพิ่นเอิ้นโน่นขี่กิ่งว่าซั่นปู่ เขาเจ้าเอิ้นมา
เป็น เมืองเก่าโนนเมืองเก่าเขาก็เอิ้นไป
โน่น
ทั่วทิศทั่วแดนน่ะบ่รู้ฟ้าต่ำเป็นดินสูงเว้ย
เพิ่นเอิ้นโน่นเมืองเก่า
โนนเมืองเก่าเคยได้ยินบ่
โอ้ยก็
เคยได้ยินบ่เมืองโนนเก่า
ครับ อืม
มันมีบือพร้อม
ฮะ
มันมีบือหรือสะดือ
โอ้สะดือ
บือหรือบือ
อืม
สะดือนั่นน่ะแต่ว่าสะดือ
สะดือ อยู่
ไปเนี่ยไปกลางคืนเนอะ
โอ้คัน
สัก 2 ทุ่ม
ไปบ้านให้ไปกลางคืน
ทุ่ม2 ทุ่ม
โอ้ครับ
ไปให้ไปวันพระเนอะ
ไปวันพระ
ได้ 15 ค่ำ8 ค่ำไปเลย
ครับผม โอ้โหให้ไปวันพระติปู อืม
ไปเนอะ
ครับ
เพราะปู่อยู่นั่น ถ้าเรียกภาษาเมืองมนุษย์ปัจจุบันเรียกว่า คนโบราณ8 ศอก
คน โอ้ผู้มหันติปู
ปู่ เท่า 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 เท่ากว่าหมู่มด
อืม
ก่อนบ้านเสียงอีก
โอ้มหันติปู อืม
ไปเนี่ยปู่ก็ไปนำอยู่
โอ้ปูไปอยู่เมื่อวานนี่
โอ้ยไปดิ บอกให้หนุ่มมันอยู่นี่แหละที่พาเจ้ามาตอนนั้นเนี่ย
อืม อืม เพิ่นปัดให้อัน อีหยังเนาะว่านนี่ปูอยู่หั่น832มันก็โตเดียวกันนี่วะกับปูอยู่นี่ก็ได้
นะ อันนี้ไปรถ92เนอะ
ฮะ
92ทั้งล่างทั้งบนรถ
โอ้ โอ้92
บ่ต้องกลับหรอก
บ่ต้องกลับเลยบ่ปู่
ไปเอาเลยบัดนี้
อืม หืม
ตรงนั้นสมพงษ์กันเด้อเมืองเก่าเนี่ยสมพงษ์เนอะ
โอ้
นนเมืองเก่า
คือกันแล้วแม่นบ่ปู่ โอ้ยหลานก็บ่เคยไปจักเที่ยไปเห็น ก็บ่คิดว่าปู่เพิ่นสิอยู่หั่น เพิ่นมีของดีล่ะเพิ่นว่าอยู่หั่นปู่
โอ้ หมดขง
โอ้คันไปให้ไปยามคืน ไปวันพระ
มันพระนะไปกลางคืน
อืม
ให้ทุ่มกว่าๆเข้า2 ทุ่ม ค่อยบอกปู่
เพิ่น
ปู่ก็จะไปอยู่แต่โน่นปู่บอกไปละโน่น
โอ้
เจ้าของเขาบอกให้ต้อนรับปันไหน
เพิ่นสิให้โชคอยู่บ่ปู่
โอ้ ไปกลางคืนเนอะ
อืม
กลางคืน
อ่า ว่า ท่านเพิ่นอนุญาตให้ไปลูกหลานก็สิไปอยู่แล้ว เนาะ
บัดนี้ ให้โชคดี โชคดีสุขสวัสดีมีเงินทอง มีแก้วแหวนสินทรัพย์ประตูเงินประตูทองเปิด อบอุ่นสุขใจในครอบครัวในบ้านในเมือง ในที่อยู่อาศัย สุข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 ประตูเมืองประตูบ้านประตูแก้วประตูทองประตูเงินประตูคำไหลมาหงมาอาคัจฉาหิ อาคัจฉาหิโอมามะมา ฤรือฤรือนะโมพุทธายะ
สาธุ เอาโศกโศกมันพี่น้องเนาะ โค้งสุดท้าย เนาะ ปูเน้นมาให้เด้อพี่น้องเด้อโค้งสุดท้ายครับผมแคปหน้าจอด่วน เนาะ92ไม่ต้องกลับบนล่างด้วย เนาะ เอาโศกโศกมันเด้อพี่น้อง ขอให้มีโศกมีชัยกันครับมาสรุปให้ครับผมเนาะชุด เต็มครับผมแคปหน้าจอด่วนเด้อพี่น้องเด้อชุดเต็มครับผม เนาะแนวทางปู่ฤาษีวังจอกหลอกครับผม282ไห่ต้องวัดเนาะ แล้วก็มา942มา778แล้วก็823แต่ว่าโค้งสุดท้าย เนาะปูให้มากก็คือ92เด้อพี่น้องเด้อ92แล้วก็492เนาะ เอาสำหรับแนวทาง งวดประจำวันที่1 เมษายน เด้อพี่น้องเอาใครที่ติดตามรับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์ เนาะกดเป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่อง ที่ได้หาแนวทางฝากพ่อแม่พี่น้องท่านมัก3ตัวกระจัดเลยพี่น้องเด้อเนาะ เนาะแต่ว่าปูเน้น92 82ไหลเลขไหลขึ้นมา มือคืนนี้ครับผมเนาะ เอาตามนั้นเด้อพี่น้องเด้อฝากไปหาหยิบจับรัฐบาล เนาะขอให้มีโชคมีหมานนำกัน 4 โมงเย็นเจอกันสวัสดีครับ